สวัสดีครับอยู่กับกอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับและวันนี้ผมพามารีวิว กับรถอีกหนึ่งคันที่ลูกค้านะครับเรียกร้องอยากดูมากเลยก็คือตัวเมกะแคปยกสูงนะครับ เป็นตัว 2004 รุ่น GLS คือตัวกลางตัวรองท็อปนี่เองราคาตัวนี้อยู่ที่ 734,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราพาชมกันว่าตัวนี้ออปชั่นมีอะไรกันบ้างครับเอาแบบละเอียดยิบเลยนะครับ สำหรับด้านหน้านะครับต้องบอกว่ากระจังหน้าของรุ่น GLS ก็คือจะเหมือนรุ่นท็อปหรือรุ่นทั่วไปก็คือได้เป็นกระจังหน้าสีเงินนะครับมาให้เลยพร้อมโครเมียมนะครับเป็นรูปตัว C แบบนี้ให้ด้วยนะครับ แต่ไฟนะครับตัวนี้ตัวไฟหน้าตัวนี้ก็คือจะได้เป็นโปรเจคเตอร์ Bi LED ซึ่งให้ความสว่างไม่แพ้กับพวก Pajero Sport เลยนะครับให้ความสว่าง สวยมากๆนะครับตัวนี้และยังมีนะครับมีไฟตัดหมอกและไฟ เลี้ยวอยู่ด้านข้างให้ด้วยนะครับก็คือออปชันด้านหน้านี่มาครบเลยนะครับเดี๋ยวไปชมด้านข้างกันดีกว่านะครับ สำหรับด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับทางรุ่น GLS จะเป็นรุ่นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วเป็นสี two-tone มาให้แบบนี้เลยนะครับ พร้อมยาง HT นะครับในขนาดอยู่ที่24565 R17 นะครับมาให้นะเป็นนี้คือเป็น2ไซส์ขนาด245นะครับถ้าตัวท็อปจะเป็นล้อ18ขนาด265นะครับจะใหญ่กว่านิดนึงแต่ก็ยังมีบันไดข้างนะครับติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ พร้อมกระจกมองข้างแบบปรับไฟฟ้าได้นะครับตัวนี้ก็ยังมาครบถ้วนนะครับเหมือนตัวท็อปอยู่นะเดี๋ยวพาไปด้านหลังกันต่อเลย สำหรับด้านหลังนะครับก็รุ่นนี้ยังมีกันชนท้ายมาให้ด้วยนะครับก็ออปชั่นแบบเดียวกับตัวท็อปที่ราคา 780,000 เลยนะครับ พร้อมตัวนี้ยังมีกล้องมองหลังติดมาให้ด้วยนะอยู่ที่เดียวกับที่มือจับฝาท้ายเลยนะครับ นี่มาครบชุดนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ออปชั่นถือว่าคุ้มอยู่นะเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อเลยดีกว่าข้างในเนี่ยสุดเลย เนี่ยครับ สำหรับแคปนะครับบอกเลยว่าทุกรุ่นนะครับตัวนี้ของมิตซูสามารถเปิดได้กว้างสุดถึง 90 องศานะครับทำให้เราสามารถเปิดแล้วขึ้นได้ง่ายหรือจะหยิบของวางข้างหลังก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับ นอกจากนี้นะภายในของตัวนี้นะครับอย่างที่เห็นนะตัว GLS เบาะยังเป็นเบาะผ้านะครับแต่เป็นผ้าไฮเกรดที่ไม่เก็บฝุ่นนะครับก็คือทำให้เราใช้งานดูแลรักษาได้ไม่ยากเลยนะครับ สำหรับกุญแจนะครับของรุ่นนี้จะเป็นกุญแจรีโมทธรรมดาที่ให้ทั้งหมด2ดอกด้วยกันทั้งกุญแจ ตัวจริงและกุญแจสำรองเป็นรีโมทให้ทั้ง2ดอกเลยนะครับ โดยตัวนี้เนื่องจากเป็นเกียร์ธรรมดานะครับต้องมีการเหยียบคลัตช์ค้างก่อนนะครับถึงสามารถสตาร์ทได้นะครับถ้าไม่เหยียบคลัตช์อันนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ และเกียร์ตัวนี้จะมีอยู่ทั้งหมดอยู่ถึง6เกียร์ด้วยกันนะครับ โดยที่เกียร์นี้ครับไล่ไปเลยนะ1 2 3 4 5 6ตามอักษรที่ขึ้นอยู่ที่หัวเกียร์เลย แต่เกียร์ถอยหลังอันนี้ต้องบอกนิดนึงนะครับในการเข้าเกียร์ถอยหลังเราต้องมีการกดเกียร์ลงนะครับกดเกียร์ลงและโยกไปทางซ้ายนะครับดันขึ้นที่ตำแหน่งเดียวกับเกียร์หนึ่ง โดยจะมีกล้องมองหลังนะครับติดการทำงานให้ทันทีเลยนะครับ นี่นะครับนี่คือการใช้งานนะแต่ก็ระบบจอของรุ่นนี้นะครับเป็นจอ ทัชสกรีนให้นะครับ เราสามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้นะครับแต่ตัวนี้ยังไม่ได้รองรับกับ Apple CarPlay นะต้องโหลดแอปของ Sony มาก่อนนะครับถึงสามารถใช้งานได้ แต่เราก็สามารถใช้ได้ทั้งกับ FM AM นะครับต่อบลูทูธได้ หรือ เราสามารถเสียบ USB เพื่อเอาไฟล์ในแฟลชไดรฟ์เล่นได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ระบบแอร์ยังเป็นแอร์ระบบอัตโนมัติมาให้นะครับ มีทั้ง auto นะครับหรือปรับอุณหภูมิเหมือนแอร์บ้านได้เลยนะครับ โอเคตัวนี้แล้วก็นอกนั้น ยังตัวไฟหน้านะครับตัวนี้เรายังมีสามารถมีระบบที่สามารถ ปรับความสูงต่ำของไฟหน้าได้ด้วยถ้าเรามีการแบกของ ข้างหลังหนักนะครับท้ายกดหรือหน้ามันเชิดขึ้นนะครับเราสามารถปรับระดับความสูงต่ำของไฟหน้าจากห้องโดยสารได้เลยด้วยนะครับ นี่สะดวกมากๆเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้ราคา734นะครับ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับ สำหรับหน้าปัดตัวนี้นะครับก็เป็นหน้าปัดดิจิตอลนะครับแสดงผลให้หมดเลยนะครับนี่โดยสามารถเปลี่ยนเมนูตรงนี้ได้นะครับโดยหน้าแรกนี้ก็คือไมล์จากโรงงานนะครับอันนี้รถใหม่ป้ายแดงไมล์แค่5กิโลเท่านั้นเองนะครับนี่น้ำมันไม่ได้เติมก็จะกระพริบขึ้นแบบนี้ให้นะครับถ้าเติมแล้วจะมีขีดขึ้นมาให้ส่วนฝั่งนี้จะไม่ของความร้อนนะครับอุณหภูมิถ้าสูงก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะอันนี้อยู่ที่ C ความเย็นนะครับโดยกดไมล์นะครับจะมีทิศ A ทิศ B อันนี้เราสามารถรีเซ็ตไมล์เป็นศูนย์โดยการกดปุ่มนี้ค้างได้นะครับ นี่นะครับเราอยากรู้ระยะทางว่าวิ่งจากที่นี่ไปอีกที่หนึ่งกี่กิโลเซตศูนย์จับระยะทางจากตรงนี้ได้เลยนะครับนอกจากนี้ เรายังปรับความสว่างของหน้าปัดได้นะครับตอนนี้เป็น3ขีดไอ้4ขีดนะครับนี่คือสว่างสุดสามารถกดค้างเพื่อปรับให้มืดลง แบบนี้ได้ด้วยนี่เห็นไหมพอค่อยๆมืดพอมืดสุดนะครับมันจะวนกลับมาหน้าสว่างสุดให้เองแบบนี้เลยนะครับ นอกจากนี้ตัวนี้ยังเป็นตัวบอกคร่าวๆว่าน้ำมันที่มีในถังจะวิ่งได้กี่กิโลโดยประมาณนะครับต้องมีน้ำมันก่อนนะถึงจะประเมินได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวเซตอัตราสิ้นเปลืองนะครับ เราอยากรู้ว่ารถเราขับอยู่ตอนนี้สิ้นเปลืองเท่าไหร่สามารถเช็คได้เลยถ้ามาจากโรงงานจะเป็นลิตรต่อ100กิโลแบบนี้เราสามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันโดยการกดค้างนะครับนี่มันจะรีเซ็ตเป็นศูนย์ก่อนปุ๊บมันจะเปลี่ยนหน่วยนะครับให้ใหม่เป็นกิไมเปอร์นี่ครับเราต้องใช้เป็นกิโลลิตรตัวนี้จะง่ายที่สุดสำหรับเราเลย อันนี้ก็จะเป็นบอกพวกอุณหภูมิแล้วนะครับแล้วก็เตือนเช็คระยะรถต้องเช็คระยะทุก10,000กิโลหรือทุก6เดือนนะครับนี่จะมีตัวเตือนให้ด้วยนะ นี่นะครับนี่ก็คือระบบของหน้าจอดิจิตอลของรุ่นนี้นะครับ อีกหนึ่งความปลอดภัยของรถรุ่นนี้นะครับก็คือระบบ Immobilizer นะครับคนอาจจะสงสัย Immo คืออะไรนะครับ ก็คือกุญแจตัวนี้นะครับจะมีการฝังชิปในตัวด้วยนะครับทุกครั้งที่สตาร์ทแล้วดับเครื่อง จะมีการเปลี่ยนรหัสของในชิปตัวนี้ใหม่เองทุกครั้งทำให้กุญแจตัวนี้ไม่สามารถไปก๊อปปี้เองด้วยด้านนอกได้นะครับต้องทำที่ศูนย์เท่านั้นนะครับแล้วต้องมีการเซ็นเอกสารยินยอมในการทำกุญแจดอกใหม่ที่ศูนย์ก่อนด้วยเจ้าของรถเท่านั้นด้วยนะครับ สำหรับอุปกรณ์ฉุกเฉินในกรณีที่รถอาจจะมีปัญหานะครับเราสามารถมานะครับเปิดตรงนี้ได้นะครับจะมีชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับอยู่ทั้งฝั่งด้านนี้นะครับและอีกฝั่งด้านหนึ่งนะครับเป็นตัวแม่แรงขันล้อนะครับสามารถเอาไปนำไปขันล้ออะไรที่อยู่ด้านล่างเพื่อมาใช้งานได้ด้วยนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ของรุ่นนี้นะครับแน่นอนสำหรับตัวยกสูงก็เป็นเครื่อง 2004 ไมเวกนะครับ181แรงม้านะครับตัวนี้แล้วตัวนี้ต้องบอกเลยนะว่าไม่ใช่สายพาน timing นะครับตัวนี้เป็นโซ่ timing แล้วนะครับทำให้เราไม่ต้องเปลี่ยนสายพาน timing ทุกๆ 100,000 กิโลด้วยโดยการใช้งานเราสามารถตรวจเช็คเบื้องต้นได้จากพวกฝาขาวๆต่างๆได้เลยไม่ว่าที่ฉีดน้ำกระจกหน้านะครับเราสามารถเติมระดับได้เองมีน้ำมันพวงมาลัย power นะครับมี2ขีดนะครับขีด max และขีด min สามารถดูระดับได้เองด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีตัวระดับ coolant หม้อน้ำนะครับระดับน้ำมันเบรกนะครับมี max กับ min แล้วก็ระดับของคลัตช์ให้ด้วยนะครับสามารถตรวจเช็คได้เลยพอรถใหม่นะครับบอกเลยภายใน3ปี5ปีนะครับส่วนใหญ่ถ้าไม่มีปกติระดับจะไม่ตกลงจากเดิมนะครับแต่ถ้ามีปกติเข้าสู่มิตซูได้ทั่วประเทศเลยนะครับเดี๋ยวสูบแคมเปญกันเลยนะครับ เป็นไงครับออปชั่นนะครับขนาดนี้ถือว่าคุ้มสุดๆนะครับ 734,000 นะครับออปชั่นทั้งเครื่องใหม่ เกียร์ใหม่นะครับแล้วก็ความจุที่สามารถขนของได้สบายๆนะครับออปชั่นจัดเต็มมากด้วยเรท Promotion สุดพิเศษนะครับเริ่มต้นออกรถเพียง 6,666 บาทเท่านั้นเองนะครับ หรือถ้าใครอยากแต่งแบบไหนนะครับบอกเลยเราจัดให้ได้นะครับ ขอทักมาเลยนะครับที่กอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับที่นี่โปรพิเศษแน่นอนวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ